อย่างที่รู้กันอยู่นะครับผู้หญิงเป็นเพศที่ค่อนข้างเข้าใจยากแล้วก็มีหลายครั้งที่ผู้หญิงมักแสดงอาการแปลกๆเอาแน่เอานอนไม่ได้โดยเฉพาะเวลาที่เธอรู้สึกไม่พอใจกับอะไรบางอย่างโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับคนรักเมื่อไหร่ก็ตามที่ผู้หญิงรู้สึกว่าคนรักของตัวเองเปลี่ยนไปโดยสงสัยว่าอาจจะมีใครคนอื่นเข้ามาหรือเปล่าทำให้เขาได้เปลี่ยนไปการแสดงออกของแต่ละคนจะแตกต่างกันเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับ Nakashima Mark Channel จึงมีข้อมูลเล็กๆน้อยๆมาฝากเพื่อนกันสำหรับอาการน้อยใจของผู้หญิงแล้วส่วนข้อมูลจะมีอะไรบ้างนั้นลองตามเราไปดูพร้อมกันเลยดีกว่านะครับนาย สามอาการน้อยใจของผู้หญิงที่อยากให้ผู้ชายรู้นะครับ ลองมาดูกันที่ หนึ่ง ระเบิดอารมณ์ผู้หญิงประเภทนี้มักจะเก็บอารมณ์ไม่ค่อยได้จะต้องซักถามเอาความจริงเอาคำตอบในทันทีด้วยบางรายอาจจะชวนทะเลาะแสดงความไม่พอใจอย่างเห็นได้ชัดแล้วก็คาดคั้นจะเอาคำตอบพูดกันจนกว่าจะเคลียร์ถ้าหากพูดกันไม่จบก็อาจจะมีการไปราวีบุคคลอื่นหรือกลายเป็นเรื่องราวใหญ่โตตามมาประเภทว่าแฟนข้าใครอย่าแหยมแต่ถ้าฆ่าไม่ได้ใครหน้าไหนก็หวังอย่ามาได้เลยเอากันให้ตายไปข้างนึงเนี่ยแหละครับ สอง คิดมากและน้อยใจคนเดียวผู้หญิงประเภทนี้มักจะเป็นคนคิดมากและแอบน้อยใจอยู่คนเดียวจนกลายเป็นไม่มีความสุขและรู้สึกว่าตนเองไร้ความสำคัญหรืออีกฝ่ายหมดรักตัวเองแล้วมักจะไม่แสดงออกโดยตรงแต่จะมาในรูปแบบของการงอนเงียบหลบหน้าหลบตาไม่รับโทรศัพท์หรือหนักหน่อยคือการขาดการติดต่อไปเลยแต่จะไม่ตีโพยตีพายนะครับแล้วส่วนบางคนถ้าหากแน่ใจว่าคนรักไม่รักตัวเองอีกแล้วก็จะตัดใจและจากไปแบบเงียบๆโดยไม่มีคำร่ำลาเพราะว่าอาจจะทำใจไม่ได้และเห็นว่ามันไม่มีประโยชน์ที่จะคุยกันหากเขาหมดรักก็ไม่อยากที่จะรั้งเอาไว้เพราะมันอาจจะมีแต่จะทำให้เสียใจเปล่าๆนั่นเอง สาม ทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นผู้หญิงประเภทนี้นะครับจะไม่ตีโพยตีพายตั้งแต่แรกแต่จะคอยสังเกตพฤติกรรมแบบเงียบๆโดยไม่ให้อีกฝ่ายรู้ตัวเมื่อพบว่าตัวเองเข้าใจผิดก็จะเฉยซะแต่ถ้าเข้าใจถูกก็จะเปิดใจพูดคุยกันหากฝ่ายชายเคลียร์ตัวเองได้ก็จบไม่เช่นนั้นอาจจะต้องเลิกรากันไปนะครับเพราะผู้หญิงแบบนี้มองว่าตัวเองมีศักดิ์ศรีเมื่อเขามีคนอื่นแล้วก็ไม่ควรจะเสียเวลาคบกันต่อไปสู้หาแฟนใหม่มาดามใจดีกว่านะครับ เห็นไหมครับสำหรับสามอาการน้อยใจของผู้หญิงที่อยากให้ผู้ชายรู้นะครับซึ่งไม่ว่าจะเป็นแบบไหนก็ตามคุณผู้ชายทั้งหลายก็ควรจงระวังเอาไว้อย่าปล่อยให้ความระแวงเข้ามาในใจแฟนของคุณไม่เช่นนั้นคุณอาจจะเสียคนที่คุณรักไปก็ได้มีอะไรก็พูดอธิบายให้คนรักของคุณเข้าใจเพราะบางทีสิ่งที่คุณคิดว่าไม่มีอะไรอาจจะกลายเป็นสิ่งที่กำลังทำลายความรักของคุณอยู่ก็เป็นได้นะครับอย่างไรก็ดีท่านผู้รับฟังข้อมูลนี้แล้วมีความคิดเห็นเพิ่มเติมประการใดหรือมีข้อมูลอยากจะเพิ่มเติมอย่างไรอย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับNakashima Channel รับรองเลยว่าเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆคนอื่นๆอย่างแน่นอนนะครับ เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับสำหรับข้อมูลในวันนี้ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก แก๊งบิวตี้ ดอท คอม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Nakashima Mark Channel ผลิตคลิปดีๆต่อไปโปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลเพราะการผลิตคลิปหรือการตอบคำถามเป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวเท่านั้นนะครับอยากรู้อยากทราบข้อมูลใดๆคอมเมนต์ใต้คลิปสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ